มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์มากมายในโลกแม้แต่พื้นดินใต้ฝ่าเท้าของเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ลองมาดูปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดและลึกลับที่สุดจากพื้นดินที่คุณสามารถกระโดดลงไปสู่หลุมยุบขนาดใหญ่ อันดับ สิบ ซึ่งเป็นของเหลวในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อันยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่น ตะวันออกแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนำมาซึ่งการทำลายล้างครั้งใหญ่ทางตะวันออกของญี่ปุ่นและทำให้เกิดสึนามิขนาดใหญ่หลายลูกทำลายชายฝั่งแผ่นดินไหวครั้งนี้ถือเป็นแผ่นดินไหวที่ทรงพลังที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์แต่ผู้อยู่อาศัยในอ่าวโตเกียว ในภูมิภาคคานกลับประสบกับปรากฏการณ์ประหลาดอีกอย่างหนึ่งในเมืองอุรยาซูผู้สัญจรผ่านไปมาได้เห็นการที่ยางมะตอยทั้งก้อนเริ่มลอยขึ้นราวกับอยู่ที่ไหนสักแห่ง จากนั้นเทพโบราณองหนึ่งก็ตื่นขึ้นใต้ดินจากรอยแตกของยางมะตอยและกระเบื้องมีของเหลวสีเข้มไหลออกมาจนท่วมถนนในเวลาเพียงไม่กี่นาที แรงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนผลักท่อระบายน้ำออกและฉีกท่อระบายน้ำทิ้งและเสาไฟฟ้าล้มลงกับพื้นปรากฏการณ์ที่ผิดปกตินี้เรียกว่าการทำให้เป็นของเหลวซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเนื่องจากการสั่นสะเทือนที่รุนแรงอนุภาคของดินใต้ดินสูญเสียการสัมผัสกันจากนั้นโลกซึ่งมักจะยังคงแข็งอยู่กลายเป็นของเหลวภูมิภาคคันโตถูกสร้างขึ้นบนทะเลอย่างแท้จริงในศตวรรษที่ สิบเจ็ด น้ำจากอ่าวถูกดูดซับเข้าสู่ดินซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ดินหลวมและยืดหยุ่นได้โดยเฉพาะในช่วงเกิดแผ่นดินไหวแผ่นดินยกขึ้นและจมลงในดินน้ำที่กระจายไปหลายกิโลเมตรทั่วเมืองและบริเวณโดยรอบ อันดับ เก้า ดินเด้งคนงานจากสถานที่ก่อสร้างนี้แทบไม่เชื่อสายตาเมื่อพบว่าพื้นดินใต้เท้าดูเหมือนแซมโพลีนแบบเป่าลมปกติแล้วจะค่อนข้างแห้งและหลวมแต่ถึงอย่างนั้นก็สั่นไหวเหมือนลูกโป่งที่มีน้ำเทลงมา สุดท้ายพบคำอธิบายปรากฏการณ์แปลกแต่น่าหลงใหลนี้กลับกลายเป็นว่าเจ้าของเดิมเติมดินเหนียว ในสระเก่าแต่ระบายน้ำบาดาลไม่ถูกต้องดินมีความหนาแน่นและค่อนข้างแข็งอย่างน้อยก็สัมผัสได้ดินร่วนปนดินเหนียวและถึงแม้จะมีความชื้นสูงก็ยอมจำนนต่อรถขุดขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดายด้วยแรงโน้มถ่วงโลกก็กลับกลายเป็นไม่เสถียร ไม่ใช่เนื่องจากการแทนที่ของส่วนผสมของดินเหนียวและดินอนุภาคเริ่มผลักกันและเต็มไปด้วยน้ำในกระบวนการอิ่มตัวมากเกินไป ผลที่คล้ายกันเกิดขึ้นหากคุณผสมทรายและน้ำทะเลที่ต้นขาบนชายหาดประเด็นคือมันดูดซับความชื้นและเข้าสู่สถานะใหม่อย่างรวดเร็วหากมีสิ่งใดไปกระทำเช่นสั่นจนพื้นไม่เด้งต้องเติมดินแห้งลงไปแต่ดูเหมือนเจ้าพวกนี้อยากสนุกก่อน อันดับ แปด ป่าแห่งการหายใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้ใช้ทวิตเตอร์แชร์วิดีโอที่ป่าในควิเบกดูเหมือนจะหายใจเหมือนยักษ์หลับวิดีโอนี้ทำให้ผู้คนทั่วโลกประหลาดใจผู้ใช้หลายล้านคนพยายามค้นหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลแต่บางทีกอดซิลเลอร์อาจไม่ใช่นักอุตุนิยมวิทยาชาวแคนาดาสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนและอธิบายว่าปรากฏการณ์การหายใจของโลกนั้นไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้แม้ว่าจะหายากนักก็ตามมาร์ค แวนเดอร์บอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านต้นไม้กล่าวว่านี่ไม่ได้เป็นเพียงเพราะวิธีที่ธรรมชาติดูดซับออกซิเจนผ่านการสังเคราะห์เท่านั้นแต่ยังเป็นภา พลวงตาในระดับที่สูงกว่าอีกด้วยเกิดจากพลังอันน่าอัศจรรย์ของธรรมชาติ นั่นเองปรากฏการณ์ทางอุตุนิยมวิทยานี้เกิดขึ้น เมื่อมีลมแรงมากพัดมากระแสน้ำอันทรงพลับงอของมันพยายามโค่นต้นไม้ล้มแต่กลับถูกรากยึดไว้ในบริเวณที่เป็นหนองน้ำหรือหลัดงอฝนตกหนักดินที่ล้อมรอบด้วยรากที่เกี่ยวพันกันจนมีความชื้นมากเกินไปจึงถูกทำลายได้ง่าย เพราะเหตุนี้ดินจึงหลวม และต้นไม้ก็ไหวแรงตามลมมากขึ้นดูเหมือนว่าต้นไม้จะหายใจได้ อันดับ เจ็ด ที่หายไปชายหาดฟินิชพอยต์ถัดจากหาดเรนโบว์ในรัฐควีนแลนด์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม โดยเป็นข่าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นหาดทรายบางส่วน ก็ถูกน้ำกลืนหายไปเพียงวันก่อนที่ผู้คนจำนวนมากจะพักผ่อนบนชายหาดเพลิดเพลินกับอากาศอบอุ่นแต่เช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หลุมลึกลับปรากฏขึ้นที่นั่นกระแสน้ำเริ่มกลืนกินแผ่นดินบนชายฝั่งในอัตราที่น่าตกใจวิดีโอเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดานี้แสดงให้เห็นว่าทรายทั้งส่วนพังทลายลงไปในน้ำผู้คนต่างมองด้วยความประหลาดใจเมื่อหลุมถึงต้นไม้และมีความกว้างตั้งแต่ สองร้อยถึงสามร้อยห้า เมตร ผู้เชี่ยวชาญเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าดินถล่มชายฝั่งเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเมื่อผ่านไปสักพักใต้ดินก็เกิดการกัดเซาะถึง จุดวิกฤตเหตุการณ์คล้ายๆกันนี้เกิดขึ้นที่เดียวกันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีหลุมขนาดใหญ่กลืนเต็นท์รถยนต์และแม้แต่รถตู้ที่จอดอยู่ตามชายฝั่งกระแสน้ำคงที่ทำให้ชั้นล่างของดินอ่อนกำลังลงจนพังทลายทำลายล้างอย่างรุนแรงกระแสน้ำครั้งต่อไปกินพื้นที่ไปจนหมดชายฝั่งตอนนี้ผู้มาเยือนถูกขอให้อยู่ห่างจากสถานที่แห่งนี้เหตุการณ์นี้พิสูจน์จะให้เห็นว่าคุณไม่ควรประมาทพลังแห่งธรรมชาติของหลุมยุบ จำนวนหกหลุมแผ่นดินถล่มชายฝั่งอาจทำให้คุณหวาดกลัวแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือหลุมยุบขนาดใหญ่ลองจินตนาการว่าจู่ๆพื้นดินก็ยอมดึงผู้คนเข้าไปในรถยนต์หรือแม้แต่ทั้งอาคารหลุมอุกกาบาตสามารถปรากฏได้เกือบทุกที่และมีหลายขนาดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเมื่อเวลาผ่านไปหลุมยุบเหล่านี้จะปรากฏขึ้นบนพื้นมากขึ้นเรื่อยๆในพื้นที่ต่างๆของภูมิประเทศแบบคาสต์ทำจากหินที่ละลายน้ำได้เช่นหินปูนหรือยิปซัมซึ่งไวต่อหลุมยุบที่เกิดขึ้นเนื่องจากการกัดเซาะของน้ำมันทำให้โลกกลวงออกเหลือเพียงชั้นดินที่พังทลายหลุมยุบที่น่าขนลุกจะปรากฏขึ้นเมื่อหลุมใต้ดินมีขนาดใหญ่กว่าชั้นที่ปกคลุมอยู่นั้นจู่ๆพื้นดินก็ตกลงสู่ความว่างเปล่าด้านล่าง ปล่องภูเขาไฟกว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก สามสิบ เมตร เปิดขึ้นในกัวเตมาลาเมื่อ สิบ ปีที่แล้วกลืนกินโรงงาน สาม ชั้น และในกรณีนี้มีผู้เสียชีวิต สิบห้า รายน้ำใต้ดิน ส่วนเกิน เนื่องจากพายุเฮอริเคนและการรั่วไหลของระบบบำบัดน้ำเสียแต่การวิจัยพบว่ามีหลุมยุบเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากกิจกรรมของมนุษย์เพราะสำหรับโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่น้ำฝนสะสมบนพื้นที่ไม่เรียบกรวยที่ใหญ่ที่สุดในขณะนี้เรียกว่าชาวเจเพนกินหรือหลุมสวรรค์ตั้งอยู่ในประเทศจีนกว้างมากกว่า หกร้อย เมตร ลึก หกร้อยเจ็ดสิบ เมตร ลองจินตนาการดูว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน อันดับ ห้า ในทะเลทรายนามิบมีอาณาเขตประมาณ สองจุดห้า พันกิโลเมตร ซึ่งปกคลุมไปด้วยวงกลมนับล้านล้านวงที่มีดินแห้งแล้งเรียกว่าวงเวทแต่ละพื้นที่นั้นไม่มีพืชพันธุ์โดยสิ้นเชิง และมีขนาดถึงขนาดที่สามารถเข้าถึงได้จากด้านบน หก เมตร ดูราวกับว่าผีเสื้อกลางคืนตัวใหญ่กินโลกเป็นเวลานาน ไม่มีใครรู้ว่าวงกลมเหล่านี้มาจากไหน แต่ในระหว่างการถกเถียงกันอย่างดุเดือดระหว่างผู้เชี่ยวชาญก็มีทฤษฎีหลายทฤษฎีเกิดขึ้นบางคนเชื่อว่าวงกลมปรากฏขึ้น เพราะอาณานิคมของปลวกแมลงเหล่านี้ทำหลุมในพื้นดิน เพื่อสร้างอ่างเก็บน้ำใต้ดินครึ่งเมตร แต่ไม่ได้อธิบายว่าทำไมวงกลม จึงถูกวางอย่างถูกต้องเหมือนรวงผึ้งตามทฤษฎีอื่น พวกมันมีเวทมนต์วงกลมเป็นผลมาจากสงครามประเภทหนึ่งระหว่างพืชที่สร้างร่มเงา และรักษาน้ำบนผิวดินให้เพื่อนบ้านแต่กลับถูกพืชอีกชนิดหนึ่งพยายามสกัดน้ำออกจากดิน ด้วยความช่วยเหลือของรากยาวการศึกษาใหม่ จากมหาวิทยาลัยพรินตันแสดงให้เห็นว่าวงกลมเหล่านี้จริงๆแล้วเกิดจากปลวกและเพราะพืชวงกลมใหญ่ จึงปรากฏขึ้น เนื่องจากปลวกอาณานิคม และอันเล็กๆ ที่มีพืชพันธุ์รอบๆ เป็นผลมาจากการต่อสู้แย่งชิงน้ำ อันดับสี่รอยแตกบนพื้นดิน เราแทบจำไม่ได้ว่าพื้นดินใต้ฝ่าเท้าของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร สอง ล้านปีและไม่น่าเป็นไปได้มากขึ้นที่โลกที่เรารู้จัก ในขณะนี้จะยังคงเหมือนเดิมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รอยแตกยาว ห้าสิบหก กิโลเมตรที่เกิดขึ้นในเอธิโอเปียในเวลาเพียง สองถึงสาม วัน ก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ที่ราบเรียบและประหลาดใจในบริเวณนั้นแตกออกจากกันไม่มีแผ่นดินไหวแบบนั้น สามารถอธิบายรอยแตกได้และและการปรากฏตัวอย่างกระทันหันเกี่ยวข้องกับการประทุของภูเขาไฟก่อนเบอร์ฮุนในทำนองเดียวกันสันของพื้นทะเลเกิดจากการแทรกซึมของแมกมาเข้าไปในรอยเลื่อนแต่นักวิทยาศาสตร์ไม่ทราบว่าขอบเขตของภูเขาไฟคือแผ่นเปลือกโลกแอฟริกาและอาหรับที่มาบรรจบกันที่เอธิโอเปียสามารถทำลายรอยแตกร้าวนี้ได้ถือเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการเกิดมหาสมุทรใหม่ที่จะพัดถล่มทะเลแดงในอีกล้านปีข้างหน้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แผ่นดินไหวอีกครั้งที่ความสูง หนึ่งร้อยสิบ เมตร ครึ่งความลึก หนึ่ง เมตร ปรากฏขึ้นใกล้กับลำธารในรัฐมิชิแกนบนคาบสมุทรป้องกันแผ่นดิน ไหวชาวบ้านในพื้นที่กล่าวว่าพวกเขาได้ยินเสียงดังก้องซิกแซกเหมือนไม่ได้ย้ายป่าอย่างแท้จริง เขาแยกต้นไม้ออกจากรากเพราะเงินฝากหินปูนถูกขายหมดกระทันหันแทนที่ชั้นบนสุดเนื่องจากสภาพอากาศกำลังเปลี่ยนแปลงไปจึงมีแนวโน้มว่าความผิดปกติดังกล่าวจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นจากหลุมมีเทน อันดับสามเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นายพรานจากหมู่บ้านศรียาเอ็กในไซบีเรียรายงานว่าได้ยินเสียงดังก้องแล้วจึงเห็นว่ากระแสไฟและควันที่นักวิทยาศาสตร์ที่ทำการวิจัยได้ค้นพบสิ่งมหึมา ปล่องภูเขาไฟที่เพิ่งปรากฏขึ้นใกล้แม่น้ำนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่ใหม่ปล่องเดียวกันนี้ปรากฏในภูมิภาคทิวเมนสาเหตุของหลุมอุกกาบาตลึกลับเหล่านี้น่าจะอยู่ในความมอลึกลับของชั้นดินเยือกแข็งถาวรพืชที่ตายแล้วและสัตว์ที่ยังคงอยู่ในนั้นก็เริ่มขึ้นทันทีเพื่อย่อยสลายและผลิตมีเทนที่ระเบิดผ่านดินแดนในแถบอาร์กติกเริ่มอุ่นขึ้นและชั้นดินเยือกแข็งถาวร Permafrost ก็ละลายเร็วกว่าที่เคยทำให้ทุกสิ่งที่ฝังอยู่ในนั้นปล่อยก๊าซไวไฟ จากการศึกษาใหม่พบว่ามีหลุมอุกกาบาตเหล่านี้ประมาณร้อยแห่งปรากฏบน ก้นทะเลอาร์กติกเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนเมื่อน้ำแข็งปกคลุมปล่อยก๊าซมีเทน ที่แช่แข็งออกมานักวิทยาศาสตร์ที่กำลังสำรวจหลุมมีเทนเหล่านี้ ในในทุ่งทุนราของไซบีเรียพวกเขาเชื่อว่าหลุมอุกกาบาตดังกล่าวอาจปรากฏขึ้นอีกในไม่ช้าเนื่องจากโลกกำลังร้อนขึ้นปรากฏว่าความเป็นไปได้ที่โลกอาจระเบิดกระทันหันน่าจะเปลี่ยนนิสัยที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมของเรา อันดับสองทรายดูดเราทุกคนสามารถจินตนาการได้นักสำรวจผู้กล้าหาญที่ติดอยู่ในทรายดูดที่ไหนสัตว์กอแห่งในทะเลทรายแต่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้เป็นสากลมากกว่าที่คิดเพราะทรายสามารถปรากฏได้เกินอบทุกที่ที่มีน้ำมากเกินไปในพื้นดินซึ่งมักจะอายุใกล้สระน้ำหรือหนองน้ำเมื่อมีทรายดินเหนียวหรือเพอรี่อิ่มตัวด้วยน้ำและถูกรบกวนจากการเคลื่อนไหวใดๆระดับแรงเสียดทานระหว่างอนุภาคข้างเคียงลดลงและกลายเป็นของเหลวและดินที่ไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้พื้นผิวดูเหมือนแข็งหรือยืดหยุ่นได้แต่แม้จะอยู่ภายใต้แรงกดดันเล็กน้อยโลกสามารถ ถ้าเริ่มเคลื่อนตัวไปในทิศทางต่างๆและดูดซับวัตถุหนักในที่สุด เนื่องจากร่างกายมนุษย์มีความหนาแน่นน้อยกว่าทรายดูด และเป็นไปไม่ได้ที่จะจมลงในสิ่งเหล่านั้นหากคุณพบว่าตัวเองจมอยู่ในนั้นนอแต่ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำใจให้สงบเพื่อที่คุณจะได้อย่าถูกดูดไปมากกว่านี้ดูเหมือนว่าการยืนอยู่ในนั้นสนุกมากแต่จะดีกว่าถ้ามองเสียงแหลมจากระยะไกลไม่เช่นนั้นคุณอาจเสียใจกับแผลผู้พอง อันดับหนึ่งหลายคนมีโครงเรื่องของตัวเองแต่ก็ไม่น่าเป็นไปได้คุณเคยเห็นสิ่งที่คล้ายกันในกระท่อมหรือสวนหลังบ้านของคุณฟองหญ้าที่สวยงามเหล่านี้เรียกว่าแผลผู้พองในสนามหญ้าซึ่งจะปรากฏขึ้นเมื่อมีน้ำสะสมอยู่ใต้หญ้าโดยปกติจะอยู่ระหว่างแผ่นพลาสติกและสนามหญ้าโดยปกติแล้วจะสะสมตะกอนหรือน้ำจากท่อใต้ดินที่แตกแม้ว่าจะอยู่ในบริเวณขั้วโลกเช่นในไซบีเรียซึ่งบนเกาะสีขาวแห่งหนึ่งมีรอยพุพองถึงสิบห้าตุ่มปรากฏขึ้นเนื่องจากการละลายของชั้นดินเยือกแข็งถาวรและการปล่อยก๊าซมีเทนบางครั้งตุ่มพองอาจปรากฏใกล้บ้านเรือนแต่มัก พบเห็นตามสนามกอล์ฟเช่นในแคนาดามีฟองสูง สี่สิบห้า เซนติเมตรปรากฏขึ้นบนเส้นทางดังกล่าวปรากฏขึ้น เนื่องจากท่อแตกใต้พื้นโลกเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ฟองใต้ดิน ที่น่าพึงพอใจเหล่านี้จะต้องถูกระบายออกอย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันไม่ให้ดินนอเปิดแต่ถ้ามีเวลาไม่นานฝนตกหรือน้ำค้างแข็งในพื้นที่ของคุณไม่น่าจะมีโอกาสเห็นฟองแบบนี้จู่ๆฉันก็อยากดูวิดีโอบิสิวขึ้นมาซึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเหล่านี้ ทำให้คุณประหลาดใจเป็นที่สุดบางทีคุณอาจเคยเห็นว่าโลกมีการเคลื่อนไหวแปลกๆบอกเราในคอมเมนต์ใต้วิดีโอและขอบคุณที่รับชม